อะไรอ่ะ เอาวิ่งทำไม เอา ล้มล้มล้ม บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ <laughs> ไห้ติ ตอนนี้นะคะ ยังอยู่ที่คลอง 8 ลำลูกกาค่ะ FC เตรียมตัวจะเดินทางไป ไปไสเกาะ จะไปไสเกาะ ถาม
ไม่รู้ ดูก่อน
ยังไม่รู้ที่ไปเลยค่ะ FC บ่ฮู้ว่าจะไปเล่นไสเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยจักสิไปหาหม่องใดให้เด็กน้อยเล่นเนาะ ค่ะ ก็คลิปนี้เนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของย่าขวัญของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ มาฝากมาต้อนเนาะ ถ้าเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ของอันผู้ใหญ่ใจดีถ้าติดต่อได้ก็จะลงพร้อมของย่าขวัญเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพ็ญขอไปแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งนำกันเนาะว่าได้บ่เนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวหรือว่าของย่าขวัญของเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญและน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะ ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ แต่ละมื้อก็หาแต่แนวทางนี้มาฝาก FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ว่าได้ตัวใดแล้วค่อยมาเบิ่งของมื้อนี้เนาะว่า นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ FC จักสิได้ตัวใดเนาะ ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ของอาจารย์ไสว เพิ่นบอกว่าเข้าบ่เต็มที่เนาะ ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เนาะ เมื่อวานนี้เข้าไม่เต็มที่เนาะ ก็เข้า 6 แต่ว่าเข้าอยู่เนาะ เข้า 6 เนาะ ก็คือ 6336 นะคะ FC ส่วนเลขฝันไม่เข้านะคะ เนาะ ส่วนเลขฝันบ่เข้าค่ะ FC ส่วนของย่าขวัญก็บ่เข้าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยบ่เข้าค่ะ ส่วนของลาวพัฒนาของอาเดือนสกาวก็ไม่เข้านะคะ 20 02 กับ 05 เนาะ ไม่เข้าค่ะ ส่วนของย่าขวัญลาวพัฒนาก็ไม่เข้าค่ะ มีแค่ 57 เนาะ ไม่มี 56 มีอยู่ 5 ติด 5 แต่ว่าบ่มี 56 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ 57 53 50 เนาะ ส่วนของเซียนนาดีค่ะ ก็ไม่เข้าเนาะ หลุดอีกแล้วเนาะ เข้ามางวดหนึ่ง งวดนี้ก็หลุดเนาะค่ะ เดี๋ยวตามต่อเนาะค่ะ งวดหน้าเนาะ งวดหน้าค่อยตามต่อเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดทำเป็นปกติเนาะค่ะ FC เดี๋ยว นี่ค่ะ ของมื้อนี้ได้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อของเมื่อวานนี้เบิ่งไปแล้วเนาะ มาเบิ่งต่อของมื้อนี้กันเลยค่ะ เนาะ ตอนนี้เพนและน้องคำแพงก็มาถึงที่ จ้า ถึงที่ไหนลูก ถึงที่หาดนางรองหรือว่าหาดนางรำจ้า จังหวัด อำเภอสัตหีบเนาะค่ะ FC กะมาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ค่อยไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายไปฝาก FC ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยก่อนค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญมื้อนี้ค่ะ ให้มา 38 68 37 71 31 61 78 นะคะ แล้วก็ 36 81 แล้วก็ 31 ค่ะ อย่ามาเล่นใกล้นี่ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ 38 68 37 71 31 61 78 นะคะ แล้วก็ 36 81 31 เด้อค่ะ เอา 31 คือมีสองเทื่อเนาะค่ะ FC อาจจะเป็น 13 หรือว่าเพ็ญเขียนผิดเนาะ ถ้าเพ็ญเขียนผิดก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะ ได้แล้วค่ะ ก็มาต่อของที่อาจารย์ไสวกันเลยค่ะ ลมแฮงนะคะ FC ก็ต้องอีหยังบ่สะดวกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ตอนนี้ลมแรงมากอยู่ที่หาดทรายนางรองเนาะค่ะ หรือว่านางรำเนาะ ที่อำเภอสัตหีบค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวมื้อนี้ค่ะ ให้มาบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 2 เนาะค่ะ ส่วนเลขประกบมื้อนี้เพิ่นบ่ให้มาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เนาะ เลขประกบเพิ่นไป พาเพิ่นไปโรงพยาบาลนะคะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดเลขประกบให้ ให้มาแค่ตัววิ่งตัวรูด 3 กับ 2 เนาะ แต่ว่าเด่นที่ 2 เด้อค่ะ เด่น 2 ค่ะ เด่นที่ 2 รอง 3 เนาะค่ะ ส่วนเลขฝันของเพิ่นให้มาก็มี 22 23 25 แล้วก็ 26 เนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวแล้วก็ของย่าขวัญเนาะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เด้อค่ะ FC มื้อนี้เนาะ มันจะแคปหน้าจอได้บ่ค่ะ ลมแฮงค่ะ FC นี่ค่ะ เห็นนะ เอาไปเทื่อละใบก็พอแล้วเนาะค่ะ FC แคปหน้าจอไปเทียบใส่กันเอา เพราะว่าลมแฮงค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอของอาจารย์ไสวเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แล้วก็มาต่อของย่าขวัญเนาะ นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอจ้า นี่ค่ะ ลมแรงเนาะค่ะ ค่ะ ได้ตัวเลขไปแล้วก็ขอให้ FC ทั้งช่องอ่ะเฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคๆหมานๆร่ำรวยเงินทองไปนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทะเลอยู่นี่เนาะ งามแฮงค่ะ FC นี่ค่ะ คนก็บ่ค่อยหลายเนาะคืออยู่บางแสนคนหลายแออัดเนาะค่ะ FC อยู่นี่จะโล่งๆแน่เนาะ น้ำก็บ่ขุ่นพร้อมเนาะค่ะ FC อยู่บางแสนน้ำจะขุ่นค่ะ ค่ะ เด็กๆลงไปเล่นนู่นแล้วค่ะ ภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่มีหยังหลายเนาะได้แนวทางมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องแล้วก็อยากอวยพรให้ FC ทั้งช่องทุกๆท่านเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพกันแน่เนาะ ให้ทุกท่านมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะค่ะ เอา ก็บ่เว้าหลายยายห่าง เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันแล้วก็ ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะนะคะในคลิปหน้าค่ะยาย คือบ่ลงไปหาเขาแม่ ยาย ลงไปหาเด็กน้อยแม่ <laughs> บ่มีชุดเปลี่ยน ไปเล่นทำไม มาเล่นคือหมองแท้ นี่เนาะค่ะ FC ตามนี้ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สวยงามมาก